สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L4508 นะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ RX 180นะฮะ เหมาะกับงานนามากนะครับนี่ เก็บงานนะครับก็มีเก็บงานสีนะครับชุดใบดันนะครับชุดฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ1คู่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ L4508 นะครับลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับอยู่2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ใน Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 285,000 บาทเล่มทะเบียนพร้อมนะครับจดทะเบียนปี 51 นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับสีใบดันทำบูชสลักคาใบมีดนะครับ เครื่องยนต์โอเคนะครับเปลี่ยนเบาะนะครับ ด้านล่างด้านท้ายนะครับ เช็คเปลี่ยน สลักเข็นลากนะครับให้ใหม่นะครับ 285,000 ครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะสภาพโดยรวมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับ สโลสี่นะครับลูกค้า285,000 บาทนะครับกับ L4508 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะมาทดลองขับกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2ที่เราอยู่กันนะฮะบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรระยะห่างกันอยู่ที่8 กิโลเมตรนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับก็โทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 285,000 ราคาต่อรองได้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนก็คอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ